สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามารู้จักกับเครื่องปั่นอบนึ่งนะคะ เครื่องทำอาหารเสริมสำหรับเด็กนะคะ เด็กที่กำลังอยู่ในวัยทานอาหารเสริมนะคะ เครื่องนี้นะคะจะใช้ได้ทั้งแบบปั่น แล้วก็อบนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือ ถ้าเราจะถ้าเราจะนึ่งนะคะ ให้เราเนี่ยค่ะ เปิดฝาออก เปิดฝาเนี่ยค่ะ ฝาตรงนี้เปิดออก แล้วก็เติมน้ำใส่ลงไปนะคะ ไม่ต้องเต็มมากนะคะเนี่ยค่ะ เติมน้ำใส่ลงไป เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เราก็จะ เนี่ยค่ะ เวลาที่เราจะนึ่งนะคะ เราจะใช้ตะแกรงตัวนี้นะคะ เวลานึ่งใช้ตะแกรงตัวนี้ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ปิดฝา นึ่งได้นะคะ นึ่งได้เป็นขนมจีบ เป็นซาลาเปา เป็นอะไรอย่างเงี้ย นึ่งได้หมดนะคะ แล้วก็เป็นพวก มันแก้ว เป็นพวกอะไรเนื้อปลาอะไรต่างๆ ก็สามารถนึ่งได้ แล้วก็สามารถที่จะอุ่นข้าวได้ด้วยนะคะ แล้วเราก็ปิดให้เข้าล็อกนะคะ เนี่ยค่ะ และเวลาเวลานั้นเวลาเราจะนึ่งเราก็ หมุนขึ้นมาตรงนี้ข้างบนนะคะ เนี่ยค่ะ หมุนขึ้นมาตรงนี้มันก็จะ ถ้าเราใช้งานมันก็จะขึ้นไฟสีแดงก็คือมันเครื่องมันทำงานนะคะ เวลาที่เราจะปั่น เราก็หมุนลงมาด้านล่างนะคะ มันก็จะเป็นปั่นนะคะ ถ้าหมุนขึ้นไปด้านบนจะเป็นนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะสำหรับไม้พายนี่ก็เอาไว้คนอาหาร แล้วก็ เวลาที่เรา นึ่งเสร็จมันค่อนข้างที่จะร้อนเราก็สอดเข้าไปอย่างนี้แล้วก็ยกขึ้นค่ะเนี่ยง่ายมากแล้วก็แค่เทลงแล้วเราก็ปั่น เป็นเรื่องง่ายๆนะคะ การทำอาหารเนาะไม่ต้องยุ่งยากนะคะ ทุกวันนี้มันมีนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามานะคะ แล้วก็เวลาที่เราจะปั่นเนี่ยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราใส่ไม่ลงล็อก ถ้าเราใส่ไม่ลงล็อกอย่างเงี้ย เครื่องนี้มันจะไม่ปั่นนะคะ เพราะว่ามันเป็น ฝาจะต้องล็อกแน่นนะคะ เครื่องก็ถึงจะทำงานนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็พามารู้จักกับเจ้าเครื่องปั่นอบนึ่งนะคะ สำหรับคุณแม่สมัยนี้นะคะ ไม่ยุ่งยากเหมือนสมัยก่อนเนาะ เพราะทุกวันนี้เทคโนโลยีมันพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ มีของใหม่ๆมาให้เราใช้เรื่อยๆนะคะ เครื่องอำนวยความสะดวกนะคะเนาะ เครื่องทุ่นแรงเราไม่ต้องเหนื่อยเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนเราต้องเอาไปนึ่ง เอาไปต้มใส่หม้อ แล้วก็ล้างยุ่งยากไปหมดนะคะ ทุกวันนี้มีแค่เครื่องนี้เครื่องเดียวนะคะ ก็สะดวกสบายนะคะ เราอยากจะนึ่งขนมจีบ เช้าๆเรารีบก็ซาลาเปาอะไรเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็มาพามารู้จักกับเครื่องปั่นอบนึ่งนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเอ่อที่เข้ามานะคะ ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ